ปาดกบตัวเดียว เครื่องกิโล โอ้ย กบยังมาโหด โหดไปบ่เคยเห็นกบใหญ่โอ้ย เครื่องกิโลตัวเดียว
กิโล
ปาดบักถั่วปีแล้วไหม บักถั่ว
ว่าพันธุ์นี้มันสั่น
มันพันเนี่ย
เออ แต่ว่ามัน
มัดจักบาทนี่แม่
สิบบาท
มัดละสิบบาทบ่ครับ
พันบักลาตัวนั้น
พันสันๆตอกปอกนี่ลูก ปาดโธ่
ปีมันพัน
มัดละสิบบาทครับพี่น้องครับ
ตัวปีเนี่ยแหละมันหวานนี่ เออ โบราณ แต่ว่ามันหันเป็นบักทั่วเนื้อ
มัดละสิบบาทเอาไปตำเด้อ บ่มี
แต่หวานนี่บักทั่วพันธุ์โบราณ
เดี๋ยว
แซ่บรับประกัน เออน้ำเจ้าค่ะปลาเอิญแม่ขึ้นปีละเทื่อ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันศุกร์ครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์เช้านี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิงสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้าวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเดี๋ยวไปเลาะเบิงสีสันบรรยากาศ
เห็ดอ่อนบ่
แนวขายแนวขายน้ำกันครับ
เท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
ตัวนี้ถุงละร้อย
กบนาครับพี่น้องกบนากันยังมีอยู่นะครับ กบ นาเขียดโม่ เอียนบักหอยเดือเห็ดบดครับปลาโขงฟังพุ่นครับพี่น้องครับ พ่อได้ยังพ่อ
โอ้ยหลายอย่างนะลูกเอ้ย อ่าถ่ายคลิปบ่ยัน
แม่นครับ อากาศเย็นๆมื้อนี้ได้ หาแนวมาต้มสดเด้อพ่อ
โอ้ยได้กบเลยว่าหัน
โอ้กบมาต้ม
กบเขาใส่แงบเลยโอ
เออเข้าท่าแล้วครับ
้ แต่ว่าหมอหอยเดือนเนี่ย
ครบถุงละร้อยห้าสิบ
กบถุงละร้อยห้าสิบเป็นโลป่ะครับโลนึงพอดีป่ะ
แม่นจ้ะโลหนึ่ง
โลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
พอมันได้ซื้ออะไรเด้อันกามันเต็มไม้เต็มมือได้ยังไง
อืม ครับ <laughs> อันหลายแนวแล้วเนาะพ่อเนาะ
การกิน ฮะ
เขียดโม่ครับพี่น้อง หน้านี่ก็เขียดโม่ครับกำลังมาหลายครับช่วง เขียดโม่บักห้อยเดือ ไปครับเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี่ครับ ตลาดนัดเช้าอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานี หลายอย่างหลายแนวครับมุมทางนี้จะเป็นปลาแล้วครับ
แม่นั่งบนรถยังไง
นี่ปลาปลานางครับปลานางหัวแดงๆ ปลานางปลาโจก ปลาอีกำปลาอีตูครับ อีกำใหญ่ มีปลาเขะ หลานแม่น้อมครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศการค้าการขายครับพี่น้องก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับช่วงนี้อากาศเย็นแห้งครับมื้อนี้ อากาศเย็นอากาศหนาวหลาย อากาศเย็นๆพี่น้องเฮาก็ มาสายกันเนี่ยจังหน่อยครับ ราคาแนวขายยามเช้าๆก็แม่นปิ้งย่างนะครับนอนไข่แน่มันอุ่น <laughs> มันหนาวครับ แม่นครับมุมนี้ตากล้องก็ว่าอย่างย่างนี้คือกันแล้วเนี่ย โอ้ยเอาอากาศเย็นๆครับมื้อนี้ครับ สีสันบรรยากาศแนวขายแนวขายยามเช้าๆช่วงนี้ก็เป็นผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮาครับสอนผักนี่ล่ะ มัดห้าบาทสิบบาท มัดบักใหญ่โคนบักใหญ่
เอาน้ำหอดมาจุ่มจุ่มแล้วมันลูกแลนของกระเต้ากินเลย
มันกบอีหยังแม่คือใหญ่แต่กบกบไงบ่
แม่นกบง่าย
อ๋อให้ผมเบิ่งคนเนี่ยเกินซ้ำเพิ่นสิขายโอ้โห โตบักใหญ่เลย โอ้มาใหญ่แท้ กบไงวะติแม่จักบาทละแม่ตัวนั้น ตัวหนึ่งหันจักบาทครับกบ
แปดสิบ
แปดสิบบ่ครับ
แม่น
ปาด โตบักใหญ่นะ อู้กบไงครับพี่น้อง โอ้ยเติมส่วนถ้ากบ
กบใหญ่เฮ้ยกบใหญ่
กบใหญ่กบไงใหญ่ <laughs> ตัวละ ปาดกบตัวเดียว เครื่องกิโลโอ้ กบยังมาโหด โหดไปบ่เคยเห็นกบใหญ่โอ้ย เครื่องกิโลตัวเดียว <laughs> มาครับพี่น้องว่าสะออนกบกบไงได้ครับบางหันนะ โตบักใหญ่ <laughs> เครื่องกิโลกบตัวเดียว สวนผักอย่างอ่างหยาบ้านเฮาช่วงนี้เป็นผักบ้านนะครับผักปลูกเอง ปลูกเองขายเอง หลายๆอย่างหลายๆแนวครับเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศยามเช้าๆอากาศเย็นๆครับบรรยากาศเย็นแห้งครับ อ่าปลาโขงปลาโขง ปลาสดๆแม่น้ำโขง ปลานางปลาคบ ปลานางครับปลานาง ปลาคบครับตัวนั้นปลาคบ
แล้วมันก็เป็นตะอย่าง
ไปมีปลาโจก ปลาโจกปลานางหลายๆปลา สีสันบรรยากาศการค้าการขายยามเช้าๆกับบรรยากาศอากาศเย็นๆพี่น้องเฮาก็มาบ่ทันหลายปานใดครับเพราะอากาศเย็นแห้งครับช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาว พี่น้องบ้านเฮาก็ให้แดดออกจักหน่อยพุ่นละไป ปูนาปูนา มาปูขุดบ่ครับแม่ โอ้ยปูอีแม่ขุดมาครับถุงจักบาทแม่ปูนา เก้าบาทครับ ถุงละยี่สิบบาทเป็นปูขุดครับพี่น้องครับ อ่าให้ซองน้ำได้เลยครับ
แม่นแม่นซ่องเบิ่งได้ซ่องเบิ่งได้
<laughs> กบกบหน้ากบหน้าโลเท่าใดครับตอน
ขีดละเศร้า
ขีดละสาวโลละสองร้อยเนาะครับเนาะ
นี่มากๆก็ซ่องให้เพิ่นแน่นี่
โลละสองร้อยบาท
ก็บ่ได้
<laughs> พ่อค้าก็ได้ กบหน้าครับโลละสองร้อยบาท
สี่สิบบาท
บักหอยเดือเพิ่นก็มี
เอ็ม
บาทหอยเดือ หอยเดือกบนา
ฟังถึง
<laughs>
ขันโตไม่กินเฮาสิกินอยู่ขันคือเฮาโตผู้ใดบ่ออกขันโต
เออบักหอยเดือครับบักหอยเดือโลจักบาทครับมื้อนี้
เฮาสิลองเบิ่งอยู่ว่าแม่เท่าใดเฮาก็สิซื้อคือกันขันโต
โลละสองร้อย หอยเดือโลละสองร้อยบาทเนี่ยครับพี่น้องหอยหน่วยใหญ่ๆอ้วน
บ่ใส่หยังก็ต้องกิน
ๆมีเขียดทรายโอ้เขียดขัวละตัวเนี่ย
คันเฮ็ดให้กินกินเบิดล่ะ
เขียดทรายขัวละเด้อครับพี่น้องครับมามีทรายมานำ
อืมถ้าอ้อม
เขียดทรายเขียดโม่
เขียดย่ายเรียบ
กระปูสามสิบบาทบ่เนี่ย
เดี๋ยวสิเอา
ว้าบักหลายกระปูขุดเด้นี่
เอาหา
ปูขุดครับพี่น้องถุงละสามสิบบาท
หน้ามันเต็มๆเรียกเอา
หลายๆอย่างหลายๆแนวครับไปไปเลาะเบิ่งนำกันเดี๋ยวครับ สีสันบรรยากาศ การค้าการขายครับ ยามเช้าๆกับบรรยากาศอากาศเย็นๆ ของค้าของขายหลายๆอย่างหลายๆแนวมุมลาบก้อยซอยจุก็มีนะครับ เป็นเนื้อเนื้อวัวสด เนื้องัวเนื้อหมูครับ หลายอย่างหลายแนว อาหารสำเร็จก็มีครับลาบขมต้มแซ่บฟังทางนี้ครับ ครับพี่น้องหลายๆอย่างหลายๆแนวครับ มุมนี้จะเป็นบังข้าวหลามข้าวหลามข้าวไหม้แล้วครับช่วงนี้ ว้าพี่น้องเฮากำลังหลั่งไหลเข้ามาครับผม กำลังมาหลายครับ แดดขึ้นแหน่จักหน่อย
ถ้าสิให้แม่ค้าก็บ่
มุมนี้เป็นมุมเห็ด เห็ดบดครับเห็ดบดช่วงนี้ รอเบิ่งสีสันบรรยากาศ การค้าการขายแนวขายแนวขายนำกันครับ อ่าครับพี่น้องเขากำลังมาหลายในจักหน่อยครับช่วงนี้อากาศมันเย็นนะครับสายในจักหน่อยเพิ่นก็เริ่มมากัน เขียดตะโมเขียดอีโมครับ มีเขียดโหมมีกบนาครับ หอยจูบก็มี หลายๆอย่างครับหลายๆอย่างหลายๆแนว มุมนี้จะเป็นผัก ผักบ้านครับตอนนี้ผักบ้านเฮาปลูกเองขายเองครับ ฤดูกาลผักอากาศเย็นๆ อากาศหนาวหลายเลยครับพี่น้อง แค่นี้แดดกำลังมาครับ หน้านี้ก็สะอ้อนผักแล้วครับพี่น้องผักบ้านเฮาเป็น ผักเป็นบักทั่วปีนี่นะครับเนาะนี่
ที่แรกว่าสิมาก็ตัวเองบ่มาเลยเอิ้นเอาหลานมา
ผักบ้าน
ได้
ห้าบาทสิบบาทครับ
เอาไปขายได้หำร้อยหนึงละขาย
ผัก ผักไม่แต่มัดใหญ่ๆงามๆครับ
เอาใหญ่มองบ่คะ
มัดละจักบาทแม่ผัก ผักมัดละจักบาทครับ
มาละสิบลูกหกกำหา
หกกรัมห้าสิบปาโต มีแต่มัดใหญ่ๆหกกรัมห้าสิบบาทนี่นะ
ดอก
หลายๆอย่างครับ
ดี บักทั่ว
บักทั่วปีโอ้สอน
ในตัวดินก็มีเด้
บักทั่วแซ่บเด้อครับเนี่ยบักทั่วปีปีละเทื่อ
ตัวดินหาสิบค่ะ
ได้กินปีละเทื่อครับ บังข้าวหลามก็หลายครับช่วง เป็นของค้าของขายบ้านเฮาครับ กบนาเพิ่นจนจะเบิดละ เขียดโม่
ห้าสิบบาทเขียนโม่
โลเท่าใดครับมันขายได้ โลละร้อยแปดสิบบาทครับเขียดอีโม่ เขียดโม่ตัวใหญ่ๆห้าสิบบาทได้หลายอยู่เนาะครับเนาะ เลือกได้ครับ มันจะมีหอยเดือนะครับ หอยเดือเห็ดบด เห็ดบดเห็ดกระด้าง และหลายอย่างและหลายแนวครับพี่น้องครับ สีสันบรรยากาศ แนวค้าแนวขายยามเช้าๆอากาศเย็นๆครับ หน้านี้ก็ หลากหลายไปจากหน้าฝนนี่นะครับแนวค้าแนวขาย มันส้มมีหยังครับแบบนี้ครับ เป็นแหนมบ่ครับ
แหนมหมูค่ะ
โอ้แหนมหมู
ค่ะแหนมหมูค่ะสี่อันหนึ่งร้อยบาท
โอ้สิบสี่อันร้อยบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้
มันจะมีอีกเจ้าหนึ่งค่ะมาถ่ายเอา
อ๋อ
ยังผู้นี้ประจำค่ะเรามาผู้มือผู้มือ
ขายอยู่ตรงนี้ประจำแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเพื่อนแม่ก็เล็กน้อย
ครับผมตลาดนัดเสาร์อำเภอโพธิ์ไทรนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้แหนม เขาเอิ้นแหนมหยังครับแบบคือเป็น
แหนมหมูค่ะ
แหนมหมูเนาะ
ค่ะ
แหนมหมูครับเพชรเป็นพ่วงเป็นพ่วงไว้เนี่ยเลย
ค่ะ
พ่วงเท่าใดก็ครับ
พวงละร้อยค่ะสิบสี่
สิบสี่สิบสี่ตุ่ม
สี่ตุ่มค่ะเต็มคาราเบลเลยค่ะขายส่งค่ะ
สิบสี่ตุ่มสิบสี่ตุ่มร้อยหนึ่งครับ
ค่ะถ้าจะครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืมครับ เจ็ดเจ็ดตุ่มห้าสิบบาท เป็นแหนมหมูนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจกันนี่แหละตลาดนัดเช้าอำเภอโพธิ์ไทรครับ บักหอยเดี๋ยวอีเมียขายบักหอยเดี๋ยวโลจักบาทแม่บักหอย
โลสองร้อย
โลละสองร้อยนะครับช่วงนี้เนาะอู้มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ โลละสองร้อยบาทครับบักหอยเดือหน่วยใหญ่ๆอ้วน
ใหญ่อ้วน
ๆครับพี่น้องอู้หน่วยใหญ่ดีนะครับ
จับ ได้บ้ายได้เด้อหอยเด้อ
หอยตัวนี้จับได้บายได้ครับ
ไปเลยได้นี่
สีสันบรรยากาศยามเช้าพอเราเราม่วนผลแล้วหัวอยู่
ได้บ้ายได้เด้อหอยเด้อเลือกได้เด้อ
หอยต่อยใดใบใดแม่เรา โลละสองร้อยบาทนะครับหอยเดืออ้วนๆครับช่วง ช่วงนี้อย่าเป็นหอยเดือนะครับได้หลายเนี่ยหอยเดือเฮ็ดบด กับผักนางอ่างหยาบ้านเฮาครับเป็นผัก ผักบ้านเฮาปลูกเองขายเอง
สิบบาทค่ะ
ปูหน้ากระหลายตัวนี้เท่าบ่ครับ
เท่าก็มีพี่น้อง
เท่าก็มีนะครับ เบื้องน้ำเด้อแม่นี่ครับเท่างามๆครับ ถุงจักบาทครับแม่
ถุงละสามบาทจ้า
ถุงละยี่สิบบาทบ่ครับ พอสื่อเลยครับพี่น้องครับเท่า
ซื้อ
เท่านี้
แม่ย่ายไม่ไม่เอามา
เท่าใหม่ๆงามเลยครับ
โอ้จะเป็นงาม
มีอยู่เบิดปี อื ม เท่างามๆครับเท่านี่มีอยู่เบิดปีครับเท่า
เมื่อน่ะรถบัดนั้นเย็นแล่นเข้าไป เข้าบ้านแล้วนี่แล้วนะแม่
หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ บรรยากาศยามเช้าๆปูหน้าถุงจักบาทครับ
ละสามบาท
เก้าบาทบ่ครับ เอาไปแกะดองบ่เอาให้ผมนะ เอาอยู่ครับเอาอยู่ ซื้อปูหน้าก่อนครับพี่น้อง ปูหน้าถุงละเก้าบาท ขุดบ่ครับไปขุดเอาบ่
แม่นขุดโอ้ยจะเป็นหาเนี่ย
<laughs> ผมยอมแต่ไปขุดนี่แหละ คันหมาแหน่ใครเนาะไอ้มีกบอยู่นำเนาะ
บ่มี
บ่มีบ่ครับ
หายากกบนี่
กบก็หายาก
ถ่ายรูปไว้แหละ
<laughs> กบก็เริ่มเอือดแล้วครับ ได้ปูนา บักหอยกาบก็มีด้วยครับพี่น้อง อ๋อหอยกาบไหมหายากแล้วเด้อครับบักหอยอันนี้ไหม จักบาทครับบักหอยกาบ เก้าบาทบ่ครับ บักหอยกาบกี่ครับพี่น้อง บักหอยขัวก็มีแล้วตัวเนี่ย
หอยควายกับถุงละยี่สิบ
อืมบักหอยขัวก็เก้าบาท โอ้เพิ่นคือได้ขัวบักหอยไว้แท้
มันหนาวมันบกเลยดิ
อืม หอยขัวก็มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
คนละคืดลึก
หอยขัวหอยจูบ
เออเลยน้ำชิ้นก็ลงเป็นได้
บักหอยจูบ
อย่างว่าได้เราลง
บักหอยงมก็ยังมีเด้อครับพี่น้อง
เอาคือมันนี่
กองละเก้าบาทบ่ครับ กองละยี่สิบบาท อ้าโต
สามหน่วยสาม
หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆ
เออใช่พูดก็ได้
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องเราเบิ่งสีสันบรรยากาศแนวขาแนวขายครับ
ยังคือว่าต่อร่อย
ผักกระแยงโอ้เพิ่นเอามาเบิดขี้ตมเลยแต่ <laughs> บักหอยขัว หอยขัวกำลังหลายครับเบิ่ง หอยขัวบักบก
หอยขัว หอยเลียด
หลายๆอย่างโอ้แม่เบิดไปหลายตองแล้วตอนนี้ เก็บตองไว้น้ำหลายแล้วนะครับเนาะ หนาวอยู่ป่ะแม่
หนาว
โอ้หนาวเนาะครับเนาะอากาศเย็นหลาย ถุงเก้าบาทบ่แม่
หอยกินหอยแดงดี
<laughs> บักหอยหวายบ่ครับ
แม่นหอยสังเวียน
เออหอยสังเวียน
หอยสังเวียน
ข้างในมันขาว
อืมมันจะเนื้อขาวๆคล้ายคล้ายๆบักหอยจูบเนาะแต่ว่าเนื้อมันขาวครับ อ่าครับสีสันบรรยากาศย่ำขายย่ำขาย ย่ำสดๆมามุมนี่จะเป็นหน่อไม้สด หน่อไม้สดหน่อไม้สด <laughs> เป็นอย่างน้อยแม่ข่าวมันคือหัว ปอกให้แล้วก็มีนะครับพี่น้องครับ
มาเป็นมาท่านไหน
สีสันบรรยากาศตลาดนัดเสาร์วันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทรครับจังหวัดอุบลราชธานี หนังเค็มก็มีนะครับพี่น้องครับ อ่าเนี่ยเป็นผักนางอ่างหยาครับได้หลายเนี่ยจังหน่อย ปลาปลาปลาแก้ว ปลาแก้วใหม่ๆสดๆครับผม นี่ โตใสๆติ่งได้ไหมใหม่ๆเลยครับ ยี่สิบบาทป่ะครับจานนะ บักหอยก็ยี่สิบบาทป่ะครับหอยจูบ หอยจูบก็เศร้าบาทนะครับพี่น้องครับ จานละเศร้าบาทครับ <laughs> เศร้าบาทก็ได้ยี่สิบก็ได้นะครับ มีหมูป่านำนะครับ นี่เป็นเนื้อหมูป่าครับปลาโจกปลาโจกไง ตัวนี้จะเป็นปลากดครับปลากดปลาแข่ หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ปลากดโลละสองร้อยนะครับเอ้าหลานแม่หน่อย แม่หน่อยได้ได้หลายอย่างครับ ว้านครับพี่น้องมาหอยจูบไหม จานละยี่สิบบาท หอยจูบหอยเดือ <laughs> สีสันบรรยากาศยามเช้าๆครับของขาของขายหลายๆอย่างหลายๆแนว ว้าเขียดอีโมคืองามใช่ไหม
เขียดอีโมก็สวย
อุ้ยงามเลยครับเขียดโม
สิบก็มี
ถุงละห้าสิบบ่ครับแม่นะ แม่ขายโลเท่าไหร่ครับ
ขายโลละสองร้อยจะเลือกเอา
โลละสองร้อยเลือกได้เนาะครับเนาะ กบหน้าก็งามๆเลย <laughs> กบก็งามๆครับ
มีเด้อหอยกระซ่าเห็ดกระซ่า
บักหอยก็จับได้ใบได้
จับได้ใบได้หอยหอยสดๆค่ะหอย
กบหน้า หอยสดๆหอยอ้วนๆครับช่วงนี้ หอยใหญ่ๆ
ลำไยเด้อจ้า
โอ้หลายๆอย่างหลายๆแนวครับพี่น้องครับ
มีเด้อพี่น้องลำไยหวาน
ลำไยนอกฤดู
สามสิบห้าบาทแม่บาท
ลำไยโลละสามสิบห้าบาทครับ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็กบหน้าคือกัน
กบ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 
ถุง ถุงจักบาทครับกบหน้า ห้าสิบบาทครับป้าได้บักหลายนะครับพี่น้องครับ อืมกบเมียกบตุ่ม กบหน้าบ้านเฮาครับพี่น้องครับ เออ ถุงละห้าสิบบาทได้หลายนะครับเด้อ กบนาถุงละ ห้าสิบบาทครับได้บักหลายครับพี่น้อง ตลาดนัดเช้าอำเภอโพธิ์ไทรนะครับตลาดนัดเช้าวันศุกร์โพธิ์ไทรมีครับหลายๆอย่าง กบหน้าเขียดหมู ปาดฟังท่านนี่แบบแม่นเอียงกัน
เห็นมันเบิดแต่ไหม
คือควนถ้วยถ้วย
สี่จังไหน
แม่นหมกอีหยังครับเนี่ย
หมกเขียดหมกเห็นเบิดแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า
หมก โอ้หมกเขียด หมกเขียดครับผม โอ้สีสันบรรยากาศยามเช้าๆครับตัวนี้เป็นสำเร็จแล้วครับหมกเขียดหม้อ มีเขียดมีหอย บักหอยเดือหลายนะครับช่วงนี้ครับพี่น้อง หอยเดือครับ
นี่ เอาไหมเอา
หน้านี่หอยเดือหลายครับครับ
สาม
มีหอยเดือมีเขียดโม่นี่นะครับพี่ เขียดอีโม่ อากาศเย็นนี่เขียดโม่มาหลายเลยครับพี่น้องครับ เขียดโม่ตัวใหญ่ๆกบตัวใหญ่ๆ
เขียนโม่พ่อใหญ่เขียนโม่ขายให้แน่ ใช้หมกปลา ปลาดิ
<laughs> โอ้ยครับขายดีขายดีนะครับเป็นวุ่นๆอยู่ไหมครับบ่ได้อยู่ได้เศร้า สีสันบรรยากาศยามเช้าๆครับ
ไปป่นเนาะ
อืมเขียดเพิ่นขายโลเท่าไหร่ครับ
เขียดโลละสองร้อยขีดละเก้า
อืม
โลร้อยหนึ่ง
เขียดโลละสองร้อยนะครับพี่น้องครับโลละสองร้อยบาทนะครับ เขียดโม่ตัวใหญ่ๆงามๆครับ เขียดอีโม่ <laughs> เนี่ยครับกบก็งามเด้กบมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับช่วงนี้ กบหน้าเด้อครับพี่น้องนี่ เขียดโลละสองร้อยกบโลละร้อยแปดสิบ ปลาเอือบครับ โอ้หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับสีสันบรรยากาศของขาของขายเช้านี่ครับ ปลาโขงก็มีนะครับพี่น้องโอ้สีสันบรรยากาศแนวขาแนวขายหลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ปลาโจกไง ปลาโจกปลาโจกปลาแม่น้ำโขงครับ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง ฟังทางนี้ผักดังขม ผักดังขมใส่ขัวหนู แม่ขายถุงจักบาทอ่ะผักดังขมสิบบาทบ่แม่โอ้ทางนี้ผักดังขมออกเนาะครับเนาะ ทางบ้านผมยังเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่ อืม อ๋อมันอยู่น้ำหนองน้ำอันนี้ หมองมันเคยออกมันจังออกนะครับผักดังขม ครับ ลาบก้อยซอยจุก็มีนะครับมุมเนื้อก็มีครับหลายอย่างหลายแนวครับ เนื้อวัวสดๆโอ้อากาศเย็นหลายครับพี่น้องครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวครับส่วนขนมหวานก็มีนะครับพี่น้องครับ เป็นพวกขนมหวาน หลายอย่างหลายแนวครับหาเลาะเลือกซื้อเลือกหาได้ตลาดนัดเช้าอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานี ของขาของขายหลากหลายครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวครับมุมสมผัก ตลาดก็อยู่กระจายกระจายในจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ เฮามาเฮาก็เลาะ ย่างเลาะหาเบิ่งเอา หลายมุมหลายแจครับ ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้าอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับตลาดนัดเช้าวันศุกร์ครับ